ลูกหลานไปไสเบิดล่ะยาย
ร้านเขาก็ไปเหตุการณ์เฮ็ดงาน
โอ้เหตุการณ์เหตุงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
แม่น
ยายเราขับมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวครับพี่น้อง ว่าตัวเราแข็งแรงเติบ
บ่แข็งแรงบ่ได้ล่ะก็บืนไปซั่นละ
ผมว่าเราแต่เราขับบ่ได้เราขับได้นี่ว่าสุดยอดเลย โอ้ได้หยังนะเมื่อแม่
โอ้ยได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างขับแท็กซี่มาเลยเนาะ
ขับแท็กซี่มาเลย
<laughs>
เหมาแท็กซี่มาเลย
เหมาแท็กซี่มาเลยครับนี่ น้องชื่ออะไร
สาลี่ค่ะ
น้องชาลี่โอ้ ลูกครึ่งฝรั่งบ่นี่
ปล่อย
น้องพลอย สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับนุ่มบัวขาว
ขายอิหยังครับเนาะ
ขายปลาเข็งไงเอามาเบิ้งไงเบิ้งแน่นี่พี่น้องมันเบิ้งนั่นนี่นี่
ปลาเข็ง ปลาโต โตใหญ่เลย
ปลาเข็งไงพี่น้อง โลลอยเศร้าครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube โจบุณฑริก เพจบุณฑริกบัวขาว เพจโจบุณฑริก เพจ บ่าวโจเลาะบ้านสตอรี่ครับ วันนี้เราจะมาเลาะชมตลาด วิถีตลาดชุมชน ตลาดนัดชุมชนบ้านหนองเมะ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตลาด ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ บ้านหนองเมะ เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นหมู่บ้านติดชายแดนไทยลาวเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมี วัดภูพระลานแอวขัน และก็ภูหินด่างนะครับ ภูหินด่างเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านไหนอยากไป เที่ยวภูหินด่างครับ ต้องเข้ามาทางบ้านหนองเมะ ก็จะเป็นเส้นทาง เข้าไปใน ป่าครับ ผ่านป่าผ่านดงเข้าไป เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปชมในตลาดกันครับ ว่าในตลาด มีสินค้าอะไรขายบ้างครับ ไปกันเลยครับ บรรยากาศตอนนี้เวลา บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ บ่ายสามโมงครึ่ง ทางนี้ครับ ด้านหน้าเขาตรงไปก็จะไป ไปทางบ้าน บ้านคำขุนลาด
นุ่มบัวขาวเนี่ยมาพี่มาหานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับนุ่มบัวขาว
ขายอิหยังครับเนาะ
ขายปลาเข็งไงเอามาเบิ้งไงเบิ้งแน่นี่พี่น้องมันเบิ้งนั่นนี่นี่
ปลาเข็ง ปลาโต โตใหญ่เลย
ปลาเข็งไงพี่น้อง โลลอยเศร้าครับ
โลลอยเศร้าโลลอยเศร้า
สุดยอด
เอานี่ผมมาขายของมาครับ
มาอยู่ครับ
ครับ
มาโย
ข้างในจ้ะ
โอ
พ่อค้าแท้ต้น้ต้นนั้นต้นนั้น
พ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนครับ
ครับครับ
ปลาเข็งปิ้งให้พร้อมบ่นั่น
ปิ้งพร้อมก็มีครับปิ้งพร้อมก็มี
โอ้ปิ้งพร้อมก็มีครับมาเบิง ที่เขาปิ้งให้เรียบร้อย โลลอยเศร้าพี่น้อง ปลากำลังมันนะช่วงนี้ ทางนี้ขายยังครับเฮ็ดหยังนอนนั่นเฮ็ดบด
เห็ดบดกับเห็ดขอนขาวจ้า
ครับผม เห็ดบดกับเห็ดขอนขาว
อ๋อตัวเฮ็ดคือหลายเลย อันนี้ปลูกเองหรือไปเอาน้ำป่ามาครับ
ปลูกเองจ้า
ปลูกเอง โลจักบาทนอครับ
เห็ดบดโลละสองร้อยจ้าเห็ดขาวโลละร้อย
โลละสองร้อยเฮ็ดขาวโลละร้อยครับ เป็นจะได้น้อแม่บ่มีลูกค้าบ่ <laughs> นั่งเล่นขายหยังมื้อนี้ขายบักโม่
จ้ะมีหลายอย่างค่ะ
โอ้บักโม่บักอึครับ
ค่ะ
อันนี้ปลูกเองบ่แม่
รับมากค่ะ
รับมาอีกทีนึง
จ้ะ
ขายจังไดนี่
จะมีลูกละสามหาลูกละเศร้ามีหลาย
ลูกสามห้าลูกละสาว
จ้ะ
บุณฑริกบัวขาวครับ ปลาซาบะ
ปลาทูสดหางแข็ง
ปลาทูสดก็มีครับอาหารทะเล <laughs> นี่ปลาตองโก ปลาตองโกก็มีครับพี่น้อง ยำแหนมก็มี เห็ดฟางเห็ดฟางปลูกเอา โลจะบาทไหม
โลหนึ่งร้อยค่ะ
โลหนึ่งร้อย มาตลาดนี่คือบ่มีใครไปเอาน้ำนอตลาด
มากินกินยำเลยค่ะเด้อ
กระแสทำไมเนาะลูกเศร้าบาทครับบักแตงโม
แม่น
ขายผลไม้ โอ้ มาเอิ้นมายังกดจื้อบ่ได้เลย
มาเคียบมาเคียบ
บักเคียบ
มาเคียบ จับเบิ่งใบเบิ่งบ่ซื้อบ่ว่าใบเบิ่งซื่อๆก็มีแห้งผู้ขาย
ใบเบิ่งก็มีแห้งแล้ว
แม่น แต่ผู้บายสิมีแห้งบ่ตอนนั้นล่ะ บายเบิ่งบายเบิ่ง
บ้านไหนแม่ เออแม่นอยู่ดอกมือเนาะ มื้อพอกันครับ มื้อวันที่หยังก่อนมื้อนี่ วันที่หนึ่ง
ลงลงลง
สามเอ็ด แม่นมื้อกับตลาดบุญทลีขายหยังระยะมื้อนี่
ขายไก่ขายบักเขือขาย
ไก่ขายปู
ขายหอย
กระปูหน้าบ่ครับนี่
ปู
ปูขน
แมนนี่แหละ
อันนี้ยายปูเองบ่
แมน
ปลูกเองขายเองเนาะมัดสิบบาทสิบบาทบ่
อันนี้ซิปอันนี้ซ่าวบักเขืออันนี้น้ำใหม่ก็ซ่าว
ตลาดบ้านน้องเมฆยายมาขายประจำอยู่บ่มื้อนี้ ปกติขายมีตลาดมีวันไหนเนี่ย
มันมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เสาร์
คนก็เริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆครับ
แต่ละนางยังเด็กก็ลงไปหา
ปิ้งเพื่อปิ้งมัน ข้าวจี้ โอ้สิเข้าไป ปลาแห้งเนื้อแดดเดียว <coughs> สวัสดีครับแม่ได้หยังล่ะขาย บักแตง บักแตงปลูกเองบ่ครับ
จ้า
โอ้ถุงจักบาทนี่ถุงใหญ่ๆแบบนี้
สิบบาท
ถุงสามบาทว่า
จ้า
หลายเนาะ ให้หลาย
เพิ่นเฮ็ดหยังนอเนี่ย
ขายรีวิวตลาดแม่ ขายรีวิวตลาด กำลังมาเธอแรก ขายหยังกีฬามานี่
ขายน้ำค่ะ
ขายน้ำ
ขายน้ำขายไส้กรอก
ขายน้ำขายไส้กรอก อันนี้ไปขายบ้านน้องแสงหมดเลยเนาะแม่นบ่
ใช่ค่ะ
พ่อกันอยู่ประจำครับ <laughs> ขายบักเขือบักถั่วข้าวต้มมัดพี่น้อง
เดี๋ยวสิบบาท
นี่มาร้านค้าแบบบ้านๆนี่
จ้ามีแต่ของบ้าน้
โอ
ผักปลา
ผักป่าผักอีหยังล่ะแม่นี่
ผักเหมือดเสี่ยง
ผักเหมือดบ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้ยทางเจ้ามันสิเคยกิน
บ่เคยกิน
มันบ่มี อีปะตากว่า
<laughs> มีแต่แถวนี้บ่แม่
จ้าจ้า
ใครที่เราหันแล้วเราลงไป
เรื่องผู้
อันนี้มกหยังครับแม่
ลาปลาเหนียว
นี่มกปลาเหนียวลาบปลาเหนียว
จ้า
บ่ทันได้ซื้อเด้อถ่ายโฆษณาก่อน
จ้าจ้า
<laughs> เผือเผือโอ้ยายายเผือคือหัวหน่อยเด้อหัวซ้ำนี่บ่
หัวละคำ
แนวของมัน
ดินมันบ่งามบ่หรือว่าเป็นพันธุ์มันบ่เป็นพันธุ์มัน
ไปเบิ่งแดนไป
อ่ะยายจังหน่อย
จ้า
ยายขายหยังเนาะ
ขายพริกป่น
ขายบักพริกป่นเอ้าพริกป่นบักพริกครับ
จ้า
ข้าวคั่วก็มี
จ้า
มาอุดหนุนยายเพิ่นนี่เด้อเข้ามาทางนี้สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ขายหยังนี่มื้อนี้
ขายบักเขียบัก
บักเขือ
ถั่ว
บักทั่วบักพริก
พริก
มัน
เหนียวบักบวบ
ปกติแม่ขายอยู่บ้านไหนครับนี่
ขายอยู่นี่ตลอด
ผมขายอยู่นี่ตลอด
ค่ะ
เทื่อแรกผมมาบ้านน้องแสงครับทางบุญทลีมารอตลาดรอตลาดตะลี่ไปก่อนมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย <laughs> ปกติรอแต่บ้านเฮ็ดครับเฮ็ด
มันบ่มีมันมีตังค์นะไปหาทอดก่อน
ร้านนี้คือคนหลายแท้เนาะขายหยังล่ะน่ะขายปลาดุกคนหลายร้านนี้
คนนี้อย่าง
แซ่บบ่ล่ะ <laughs> เป็นตาย้านบ่ขายดีจนได้ต่อแถวกันซื้อครับพี่น้อง ขายปลาปลาเป็นเป็นปลาเข็งปลาเข็งปลาดุก
เอาให้อีกห้าสิบโลเอาใส่อีก
เนาะ
มันเจ็ดขีดนี่นี่ครัวไม่สิไม่เตรียมไปเลยเป็นห้าสิบบาท
ปลาเข็งปลามันพี่น้องมันมันเลยช่วงนี้
คัดตัวงามให้โลนึงเด้อเข่งก็โลนึง
ปลายังคนที่ล่ะอ่านี่
โลครึ่งโลว่ะอันนั้นโลนึง
ปีถุงละเศร้า
มันลดในบ้าน
อร่อยเก้าสิบนี่แหละค่ะ
หนู
ร้อยสิบบาท
ร้านขายผักครับ
ใหม่เลยเลยไม่ใช่น้ำมัน
ร้านนี้คนกันหลายครับ จนได้ต่อแถวกันซื้อผัก ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ <laughs> ใครเคยกินนะครับผักกะเดาขมๆแอดมินบ่มักปานใดครับ เมล็ดพันธุ์พืชก็มี ทางพู้นครับผมเข้าไปบ่ได้เพราะว่าเขาเปิดเพลง มันติดลิขสิทธิ์เพลงครับพี่น้องก็เลยเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อน ถ้าเพิ่นปิดเพลงยามใดยามนั้นผมสิเข้าไป สินค้าก็สินค้าทั่วไปล่ะครับ ส่วนมากก็จะเป็นผัก เป็นผัก เป็นไม้ เป็นเห็ด ที่เขาปลูกเองเขาหาเองได้ง่ายง่ายครับ
หือ
ยายหนังก็ขาย
หนังก็มี
หนังก็มี ลาบเป็ด ต้มเป็ด
จ้า เต้าหู้ก็มีพร้อม
ลูกสาวบ่นี่ครับ
จ้า ลูกสาวค่ะ
แฮ่งค่ำคนแฮ่งหลายเลยเนาะตลาดเนาะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง เบิ่งรถจอดเต็มๆอยู่ครับ บ่แม่นงานวัด คนหลายแรง น้องเอไอติมกะทิสด
ครับผม
จักบาทพอส่ำนี้
สิบบาทครับผม
สิบบาท โอ้ มันให้หลายแท้ สิบบาท ในซอยนี้ก็ขายเสื้อผ้าครับ ร้านขนมครก ของจักบาทครับพ่อค้า
เก้าบาทครับ
ของซาวบาทซาวบาท
แม่
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาสี่โมงหน่อยๆครับ คนก็สิเริ่มมาหลายเรื่อยๆ ตลาดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ เปิดวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ ก็สิเบิ่งคนหลายๆปานนี้ก็ต้องมาวันพุธกับวันเสาร์ครับ วันจันทร์บ่ค่อยปานใด คนก็หลายหลายครับ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าทางบ้านหนองเม็ก บ้าน สร้างหอมบ้าน อิหยังล่ะบ้านคำบาไปทางพู้นแหล้วครับ บ้านหนองหว้าบ้านหนองแปกไป โอ้ ยายได้หยังละเมื่อครับนั่นยาย
ปลานิล
ปลานิล
<laughs>
<laughs> บรรยากาศวิถีบ้านๆครับ วิถีชนบทบ้านเรา ร้านปลาเข็งครับ ปลาเข็งขายดี ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ สามนิ้วครับ ส่ำสามนิ้วเลยขนาดมัน ทางนี่ครับทางตรงไปเลยนี่ครับ สิออกไปทาง บ้านคำขุนลาด บ้าน ห้วยข่าครับ ออกไปทางบุณฑริก ออกไปทางนาจะหลวยได้ครับ ส่วนถ้ามาทางนี้ครับ ไปบ้านสร้างหอม บ้านคำบา บ้านโป่งย่อไปทางพุ่นแล้วครับ ออกนาจะหลวยได้คือกันครับ ต้องออกไปทาง คำบา ออกนาจะหลวยก็สิใกล้กว่าครับพี่น้อง บ้านหนองเม็กเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่เลย ลูกหลานไปไสเบิดล่ะยาย
ร้านเขาก็ไปเหตุการณ์เฮ็ดงาน
โอ้เฮ็ดการเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
แม่น
ยายเลาขับมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวครับพี่น้อง
<laughs>
ป๊าดแต่เลาแข็งแรงเติบ
ก็บ่แข็งแรงปานใดล่ะก็บืนไปซั่นละ
ผมว่าเลาแต่เลาขับบ่ได้เลาขับได้นี่ว่าสุดยอดเลย
<laughs> ได้เบิดนั่นล่ะ
<laughs>
ปวดคือกัน
ปวดคือกัน ยายขอโทษหลายๆยายจักปีล่ะอายุ
อ๋อจักปีอีกสามปีก็เจ็ดสิบ
อีกสามปีเจ็ดสิบ หกสิบกว่าหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
ชนกันก็อีขันกูว่าอีขันใส่เอ้ย
โอ้
ได้ก็บ่แข็งแหละก็บืนไปซั่นละ
เอาเบิ่งยายขับรถเบิ่ง เบิ่งฝีมือยาย
บืนไปซั่นละเกะเกะกะกะไปนี้
ค่อยขับเด้อยายเด้อ ยายบ้านหนองเม็กนี่บ่ครับ คนบ้านหนองเม็กนี่บ่
บ่บันคำบะ
โอ้บ้านคำบา โอ้ไกลเติบอยู่เนาะจากนี้ไปเนาะ ค่อยมาค่อยไปครับยาย
คอยไปไปจังสิล่ะ
ค่อยไปซั่นละ เอา ไปแล้วครับ ครับเร็ว <laughs> ค่อยๆไปเด้อยายเด้อโชคดีเด้อยายเด้อ ไปแล้วครับ โอ้ได้หยังนะเมื่อแม่
ได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างขับแท็กซี่มาเลยเนาะ
ขับแท็กซี่มาเลย
<laughs>
เหมาแท็กซี่มาเลย
เหมาแท็กซี่มาเลยครับนี่ โอ้อีหลาได้หยังเมื่อ ซื้อหยังมานี่
สียำค่ะ
น้องชื่ออะไร
สาลี่ค่ะ
น้องชาลี่โอ้ ลูกครึ่งฝรั่งบ่นี่น้องชาลี่คนบ้านไหน
บ้านน้องเมฆ
บ้านน้องเมฆนี่ล่ะ
พลอย
น้องพลอย น้องพลอยคนบ้านไหนน้องเมฆ อายุจักปีแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคนนี้ล่ะ
สิบสอง
สิบสอง อันนี้มาสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ
ขับรถระวังนะลูก โอ้ครับซาเล้งมาสองคน บ่ผู้บ่าวมานำบ่
บ่
<laughs> อ่าค่อยๆไปค่อยมาเด้อเบิ่งรถเด้อ เอาเบิ่งรถให้น้องก่อน รถมารถมา ซาเล้งมาซาเล้งมา มาอีกคันหนึ่งมาอีกคันหนึ่ง มาอีกหลายคัน ใจเย็นๆเด้อ เอาไปเลย คนหลายครับพี่น้องมาตลาด เอาถ้าบอไปว่าท่านเด้นั่น มีหลายขั้นเติบอยู่แล้ว ความปลอดภัยว่า ไปเรามารถใหญ่มาเร็วๆฟ้ามา ไปเลย ไปละ สวัสดีครับย่าเฮ็ดหยังน้อครับนั่น
โอ้ยายอันซอยใหม่สิเฮ็ดไปกวาด
ประเภทไม้กวาด
แม่นไปกวาดเพื่อนเฮานี่ล่ะ
โอ้ยายเฮ็ดเองเลยเนาะ
แม่นแม่นยายเฮ็ดเองเฮ็ดได้
ยายชื่อหยังครับ
ยายชื่อยายหมุน
ยายหมูนบ้านหนองเมฆเนาะ
แม่นบ้านน้องเมฆ
อ๋อวิธีแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง
แม่นแบบบ้านเฮา
อันนี้ยายก็ไปหามาเองบ่ อันนี้นี่ต้นมันนี่ซื้อเอา
เขา
ซื้อเอาละกว่าสิเฮ็ดได้เนาะ
ก่อนมาเฮ็ดก็มาตากแดดแล้วก็มาสั่นออกนะ
โอ้
มาสั่นคายมันออกให้มันเกลี้ยง
ครับ
นี่ก็เฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นไว้นะ
การแบบนี้เอาทิ่มบ่ยาย
เอาทิ่ม
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวยายเราเห็น เดี๋ยวยายเราตัดเบิ่ง ยายลองดึงดึงจังไหนล่ะคือว่าสิดึงออก
ฮะ <laughs>
<laughs> ยายเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งแหน่
เออ สอออกแล้วก็อัน้
โอ
เฮ็ดอันนี้เบิดเบิดเฮ็ดเบิดจังยายจังถักเฮ็ดเป็นคันไม้กวาดเฮานี่นะ
ซออซออ อ๋อ อากาศบ้านเฮาเริ่มหนาวเย็นแล้วเนาะบุณฑริกเนาะ
แม่นบุณฑริกหนาวแหละ
เอ่อ บ้านหนองเมตำบลห้วยข่า
บ้านน้องมีตำบลห้วยข่า
อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเฮาครับพี่น้อง ผมเคยมาบ้านหนองเมเทื่อสองเทื่อแล้วยาย
บ่
มาถ่ายรีวิวหมู่บ้านมาเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ
มื้อ้นี้ผมแวะมาตลาดผมก็เลยแวะเห็นยายสานอันนี้
โอ
ผม้ยายผมก็เลยเข้ามานะยาย
บัดนี้เราก็ถักเอาถักเอามันก็ง่ายนะ
ครับ
คันเฮ็ดแล้วคัน
ยายเฮ็ดแบบนี้คือความสุขของยายเลยบ่ครับนี่
แม่น
เออ
<laughs> คัน
ความสุขของยายแต่ละมื้อคือหยังน้อ
แต่ นี่ล่ะ
เฮ็ดไปจั่งซี้เนาะ
ถักเฮ็ดไม้กวาดนี่ล่ะลางเทื่อก็ไม้กวาดแข็งแหน่ ไม้กวาดเรากวาดอันนั้นนะกวาด
ได้สิบบาทซาวบาทก็พอได้ไปเนาะ
ไม้แข็งนั่น ก็พอได้ไปอยู่ ก็บ่ได้หลายปานใดดอกหักอยากอยากเฮ็ดยายอยากเฮ็ดเคยเฮ็ดเนาะ
เออ เห็นยายอั่นยิ้มตลอดเลยมีความสุข ความความทุกข์ของยายคือหยังแต่ละมื้อนี่ <laughs>
<laughs>
คือสิบ่มีดอกเนาะบ้านเราเนาะ
บ่บ่บ่ค่อยมีดอกบ้านเรา
คันบ่มีหนี้มีสินก็สำบายใจเนาะอยู่กับลูกกับหลานเนาะยายเนาะ
เออ บ่มีหนี้มีสินดอก
ครับ
ก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะลูกเอ้ย
ครับผม เดี๋ยวยายสิได้ออกเพจบุณฑริกบัวขาวเด้อบัดเทื่อลูกหลานบ้านยายเบิ่งอาจสิมาบอกโอ้ยายได้ออก
<laughs>
เพจของบุณฑริกจั่งซี้นะครับ
เพิ่นสิว่าแหล้วเนาะ ยายนกแหล้วนั่นเขาสิว่า
ยายมีหยังสิฝากถึงลูกถึงหลานบ่ถ้าเขาเบิ่ง
<laughs>
<laughs> โอ้ยยายเยอะ
เขาก็สิรู้แหล้วเนาะยายนกแหละเขาสิว่า
ยายนกแน่นอ
แม่นยายนกคืออัน
ยายนกบ้านหนองเม
เขาคอยเอิ้นแต่ยายนกนั่นนะ
ยิ้มตลอดเวลาเลย อ๋อ
นี่ก็ได้คันหนึ่ง
คันหนึ่งจักบาทยายขาย
ยายขายห้าสิบ
ห้าสิบบาท อ๋อต้องมาต่อใหม่อีกทีเนาะ
แม่น
อืม
บัดต่อใหม่บัดถักนั่นต่างหาก
ครับผม มื้อนี้ขอบคุณยายหลายๆครับ สวัสดีครับ
จ้าค่ะ
แลงๆมาครับ คนก็สิหลายเรื่อยๆครับพี่น้อง รถก็หลายในจักหน่อยเพราะว่าทางเป็นทางผ่านครับ เส้นทางหลักไปบ้านคำบาก บ้านสร้างหอมบ้านโป่งยอ ออกนาจะรวยก็ได้ครับ